มา
ใครเขาเปิดจังวะไอ้ห่า
ร่างไหนวะ
รอ flashlight มาส่ง เรามี flashlight 3อันแล้วก็ shovel อันหนึ่งนะใครจะถือ shovel อ่ะ
เดี๋ยวตี้ถือก็ได้ shovel อะ
คืออะไรอ่ะ
ผู้อะ
ไออียิปต์อ่ะอียิปต์มันคืออะไร
นี่จันทรุปราคา
ดาว
แล้ว
เอ้ยขึ้นไม่ได้
แค่นั้นแหละมันแค่จะทำให้มอนเก่งขึ้นนิดนึง
โอ้โห
มอนไม่ใช่มอนอย่างเดียวมอนเกิดตลอดได้ตลอดเวลาได้มั้งไม่ผิด
ขวาไอ้ทางซ้ายเออ
นี่ไงสะพานนี่ข้ามมาแล้วนี่
เอ๊ะใครเจออะไรอะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
นกนกนกอุ้ย
ไทย
ลกพ่อแม่ไปแล้ว ตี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 ยายาตียา ตีนะตีนะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นทำไม
ออกไปยัง ไม่มีอะไรเลย
เออทำไมไม่เจออะไรเลยวะ
อุ้ยตาขาว อ๋อ
เงียบก่อนเงียบก่อน กลับไหม เฮ้ย ชาติ
เนี่ย
ไม่เจอไม่น่าจะสะพาน
ไปเลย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 
โอเค
เออเอ้ยแล้วพี่แพรอยู่ใกล้ยานมากเลย
ทำไม
พี่แพรอยู่ใกล้ยานไอ้
ไอ้ชามันทิ้งทุกคนเลยอะ
ไม่พี่ยังไม่ตายพี่แค่หลบ
ชายมันออก
ไอชามันทิ้งทุกคน
ยักษ์
ทำไม
เลยอะ
หนึ่งเมื่อกี้กูยังไม่ตายเลยอ่ะทำไมกูหลุดเหรอ
ไอชามันขับยานหนีอะ
ไอ ชาขับออกแป๊บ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 
ผมขอโทษผมนึกว่า ตายหมดแล้ว
ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมึงดูชีพจรยังไงของมึงเนี่ย
คือพี่แพรอยู่ข้างยานเลย
กำลังหลบยานอยู่กำลัง
ยังไม่
เอ้ยอยู่
แต่เรายังเหลืออีก2 วันให้แก้ตัวกับ130 บาท นี่ง่ายแล้วนี่ตานี่ง่ายแล้ว ยังไฟฉายแม่งโดนหายไปหมดเลยไปเนี่ยออกเลยอันนึง
ไปเลย
มีคนล่วงหน้าอย่างวะ โอ้
เราอยู่กันสามคนสองคนหายไปไหน
อีกแล้วเหรอนี่เริ่มตั้งแต่ยังไม่เข้าเลยนะ
150เอง150ว้าว เจอแล้วหนึ่ง
อันนี้เหลือใครบ้างเนี่ย เหลือไอตี้กับพี่แพร
มีตี้ ตี้อยู่นี่ตี้อยู่นี่
ตี้กิดแผล
ตี้ก็
ตรงนี้ไปได้
แป๊บนึงนะเอาของไปไว้ข้างนอกก่อนแป๊บนึง
อืมไปโดด โอเคโอเคโอเค
โอเคกลัวโดดแล้วพลาดแล้วตาย
ยังไงนะขออีกดิ
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ยังไงนะ
โอ้โห เออ
ไอ้เหี้ย
พี่แพร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คือไอ้ชามึงอย่าตายนะไม่เคยจ่ายไม่แพ้มั้ย
อึด โอเค
เออ
สวย
อ่ะ เออ
ไอสอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้รู้ตรงเนี้ย
โอ้โดดอีกแล้วเหรอ
ไหวเปล่า เออไหวหรือเปล่า
จะไปก่อนมึงจะไปต่อใช่ไหมงั้นกูไปงั้นกูนำให้เอ้ย
อ่าได้พี่
อ่ะกูฝากไปได้ไหม
ผมนำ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 
โอเค
หรือจะเอาให้พี่เอาของไปไว้ตรงนู้นก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่
โอเค
โอ้ยเหี้ย
พี่แบงค์ซ้ายหน่อยพี่แบงค์ซ้ายหน่อย
เดี๋ยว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 
ไม่เอา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวต้องไปแล้ว
ตาขาวเร็วเร็ว
ต้องไปแล้ว
เร็วเร็วมาเร็ว
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น อ่า
พี่แบงค์
เออโอเค
ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
แต่ตาขาว
ตาขาวตาขาว
ตาขาว
เอ้ย
ไอสัตว์ทางตันต้องกลับไอ้เหี้ย
เอาชิคหายแล้ว แต่มันเล็งใครอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้เล็งกูนะ
มันเล็งพี่แน่เลยว่ะ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันมา พี่แบงค์ มาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็ว มาเร็วอย่าให้ผมอยู่คนเดียวขอร้องอ้าว
อึ๊บ โอเค มาแล้ว ไป
วิ่งนะ
เออ
พี่เนี่ย
ตาขาว
ไล่แม่งเลยไล่แม่งเลยเหี้ยคุยอะไรสัตว์นี่ไง
นั่นไง ทางนี้ไม่ใช่เฮีย มันเอา เที่ยวทางนี้มันไม่มี อ้า จะร้องไห้แล้วนะ มึงอย่ามายุ่งกับกูได้ไหม ขอร้อง ทางตันอีกไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ก็ล็อก กูมาทำไม กูตายได้ไหม บักเหรอ ไอ้เหี้ย
สู้เขาพี่แบร์สู้เขาพี่
มีทางเดียวคือกระโดดแล้ววิ่งไปทางนู้น ทำยังไงดีวะ หนึ่งสองสาม เดินไม่ได้อีกมึงหลบกูไปเลยดิ ยายสัตว์ เอาไงดี โอ้
แพรแล้วพี่แพรไม่ไปทางเมื่อกี้อ่ะ
อะ อะไร
เมื่อกี้ทางออกเมื่อกี้ทางออก
ทำไมพี่ตอนพี่โดดข้ามไปแล้วพี่กลับมาไหม
มันไม่ใช่ทางออกมันล็อกมันขึ้นว่า unlock
ประตูอยู่อีกฝั่งประตูอยู่อีกฝั่งประตูอยู่อีกฝั่ง
ฮะเมื่อกี้ทางตัน
ประตูมันมีประตูสองฝั่งไม่ใช่หรอ
อ๋อพี่เช็คแล้วเหรอ
ไม่อีก
กูหาพี่แพรอ่ะก็คือข้างหน้าแม่ง แล้วพี่แพรก็ทำดีนะถอยหลังมาเจออีกไอ้
โคตรเศร้าเลยอ่ะ
แล้วช็อตหาไม่ใช่แพ้ช็อตหาที่แบงค์อะโดดแล้วลงวูบลงไปเลย
ว่าแล้วกูต้องพลาดไอ้เหี้ย
คือเริ่มกูเลย
วูบ
ก็ของ
ค่ะ
เฮ้ยฝนตกอ่ะกีดต้องอยู่ในยานแล้วมั้ง
ช็อ
ฝนไม่ตกฝนไม่ตกฝนมันตกยัง
ตฮาคือเริ่มจากกูเลย
อ๋อ
ไงพี่
เอาไม่ตกไม่ตกไม่ตก ได้ยินเสียงไงตอน
พี่แพรดิ้นรนดิ้นรน
ได้ยินเสียงไงได้ยินเสียงแล้วจ้า
ดิ้นรนขนาดนี้เลย
ไม่ได้ซื้อของใช่ปะไป
ไม่ได้ซื้อไม่มีตังค์เลยไอ้เหี้ย
ทางไหนวะไอ้เหี้ย
อืม
อืดอย่าโอเค มา
เฮ้ยมีของ
ไอเชี่ยตกใจ
สัตว์นึกว่ามอนไอ้เหี้ย
เออจริง
เรามีของในยานกี่อันแล้วอะ
ไม่มีเพราะตาเมื่อกี้ตายหมด
ป้อมปืนป้อมปืนป้อมปืน
ใช่เหรอ
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยข้างหน้านี่แม่งไม่น่าไปแล้วอุ้ยเปิดทำเหี้ย
<laughs> ทำไมไม่น่าไป
โอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมืดไงขวาแม่งก็มืด วิสลามชิบหายแล้ว
ไอ้สัตว์ รอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอตามให้เดี๋ยวเข้าหลืบนี้ให้แล้วจะกลับมาประตูยังไง
ตรงนี้ ตรงนี้ตันค่ะ
ได้มึงล่อมึงให้เอ้ยมึงหลบก่อนดิให้ชาล่อไปไอ้ชาอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมรอเนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวรอตาม
มันมีตัวอะไรตัวที่เป็นแมลงสีขาว
หลบมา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 ให้ชาล่อไปหลบมาหลบมา
อ่ะหลบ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 
ๆซึ่งมันมีแมลงอะไรไม่รู้ที่เป็นสีขาวๆด้วยนะ
มันจะขโมยของมันจะขโมยของ ไอ้ชาล่อแล้วชาล่อแล้ว
ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นด้วย
ไอ้เอฟน้องเอฟถือของระวังตายนะมึงไอ้เหี้ย
ได้ยัง
มาทะลุมาทะลุมาทะลุมา
ลอยชันด้วย โอ้ชิต
เฮ้ยเหี้ยปิดไก่ล่างปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มัน
ไม่มันจะฆ่าคนที่เขามีของไงปะ
ไก่ล่างแล้ว
ทิ้งมาก่อนทิ้งมาก่อนทิ้งมาก่อนไอ้ตี้โดน
กู
ไม่ใช่ไม่ใช่ตี้ใครด้วย
โดนโดน
ฉัน
กิจมึงทิ้งของก่อนไอ้กิจทิ้งของก่อน ดีทิ้งของก่อนดีทิ้งเลเตอร์สวย
เอาไปเลยมึงเอาไปเอาไปทิ้งแล้วทิ้งแล้วเอาไปเลยมึงอยากได้เอาไปเลย
โอเคโอเคโอเค ไหวชิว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 
ออกไหมออกไง
ไม่เป็นไรพี่มันไม่ทำไร
เออเอาไปเลยเออนั่นแหละเอาไปเลย ไม่ต้องมองหน้ากู
เอาไง
ไม่เป็นไรพี่มันไม่ทำอะไรถ้าเราทิ้งของ
ให้ไปแล้วก็เอาไปดีเอา
เอ้า
มาไง เอา
เดี๋ยวมัน
เอ้ยอะไรก็เอาไปดิของอ่ะ โอ้วชิต
ต้องไปแล้วเปล่า กลับก่อน ฮัลโหล ตายกันหมดเลยเหรอเอาอีกแล้วเหรอ ฮัลโหล โอเค 4 โมง 5 โมง หมา
ก็ตายหรอก ไอ้เหี้ย ยังอีกยังไม่ขยับอีกไอ้เหี้ย
อ่า
เอาก็ไหนบอกว่านกมันไม่ทำอะไรเราไง
มันไม่ทำอะไรพี่ถ้าพี่ไม่อยู่เฉยๆอะ
ยังไม่
อ๋อเอ้ย
คือมันอะทำให้พี่ต้องวิ่งพอพี่วิ่งพี่จะโดนหมาแดกเข้าใจไหมพี่มันเป็นคอมโบ
<sighs>
ที่เราเจอน่ะอีคลิปอะเจอทั้งนกทั้งไททันทั้งหมาแต่ว่านกอะพออยู่ไกลอะมันยังไม่วิ่งใส่เรานะ ที่ว่า
บีเลยเหรอ
ใช่พี่
รีบไปดีกว่า
เธอเนี่ยยัง
ไอ้ตรงนู้นมีแลนด์ไมล์ห้องนี้มีแลนด์ไมล์ข้างหน้าสุดใช่ไหมข้างใน
ทางขวาว่าง
ห้ามเปิดเลยพี่
ข้างบนข้างบนข้างบนได้ข้างบนมาได้
ตรงนี้ตัน
ข้างบนตันข้างบนตัน
ขวาก็ตันนะ
มีของเปล่า
อ่ะก็ตันเหรอใช่เหรอ
ตรงนี้ตันตันตันใช่ใช่ไปแล้ว
ที่ไปได้นะ
แต่ข้างล่างยังไม่ได้ดูนะ
ไปได้
อัน
แต่ขวาตัน
นะที่ไปได้นะ
นี้ตันอันนี้ตัน โอเค
ของมีของมีของ
เดี๋ยวเดียวเดียว
เองเก็บเอง
โอเค เก็บได้ก็เก็บเลย
แบงไหนต่ออ่ะ
หาน
ระวังเลนไม้ระวังเลนไม้โอ้โหพี่กิต
อุ้ย
ฮะอ๋อข้างหลังไอ้ข้างหน้ามีของอ่ะ นี่นี่นี่มีของใหญ่
ไหนไหนโอเคตี้ถือเสียงใคร
อ่ะ ใครวิ่ง
ตัวอะไรอะ ให้แอบอยู่ซ้ายมือกูอะส่งเสียงหน่อย
พี่เองพี่เอง
ไอตัวนั้นมันคือตัวพ่นพิษมั้งพี่ถ้าผมจำผิดแต่ที่ยังรอดอยู่นะพี่แพรเราวิ่งสวนกลับเราวิ่งสวนไหม
ได้หมดอ่ะ
วิ่งอยู่วิ่งพอเชื่อก่อนเชื่อ พี่แพรได้พี่อุ้ยพี่แพรได้อุ้ยเชี่ยมันคือตัวไททันวิปริตนี่หว่า
ใช่เอาไง
แพรหลบแลนด์มาก่อนพี่หลบแลนด์มาก่อนออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อน ถอยมาถอยมา
เอา
พี่แพรเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เราต้องออกข้างบนปะใช่ปะ
ใช่ปะวะ ห้องไหนวะหรือห้องซ้ายนู่นวะ เปิดแล้วนะ
ตีนาตายแล้วโดนไททันวิปริตแดง
ห้องตันห้องตันห้องตัน มีห้องนึง
โอ้แล้วผมไม่ชอบตัวไททันวิปริตเลยอ่ะ
ห้องนี้ห้องยาวอ่ะแบงค์มันต้องไปทางอื่นว่ะ
เอ้ย
ข้างบนมันทางยาวอ่ะต้องไปทางอื่นละ
พี่แพรเดินไปแล้วป่ะเดี๋ยวผมดูหลังให้
เดินไปข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ไม่ทางนี้พี่ทางนี้สิไอ้เหี้ยเรามาเออ
อ๋อ ซ้ายหรือขวาตรง
แป๊บนึงพี่
เดี๋ยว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 
เหี้ยเอ้ยมันจะมาปะ อ๋อพี่แพรผมรู้แล้ว ซ้ายอันนี้พี่เลี้ยวนี่เลี้ยวตรงมานี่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 ทางนี้ทางที่ผมหันหน้าตรงไป เฮ้ย แพรวิ่งเหรอ
ถอยก่อน ไม่ได้วิ่ง พี่ย่ออยู่
แพรกลับไปทางเดิมพี่กลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมกลับไปทางนี้อุ้ยยี่พี่แพรไททันมันมาแล้ว พี่แพรดีปะ มาก่อนไอ้เหี้ย
เสียงเหี้ยอะไรวะฮัลโหล โอ้ no มันเห็นกูแล้ว กูจะเอาเจ้าป้อมดีกูจะเอาอะไรดีกูจะตายยังไงดี เออ อ่า
พี่แพรทิ้งของสักทีรู้มันไปแล้วทิ้งได้แล้ว
ไอ้เชี่ย
พี่แพรผมขอโทษจริงว่ะพี่ คือพอผมหันไปแล้วผมเห็นไททันมันวิ่งมาได้สองตัวผมโดดเลย
พี่แพรตอนจังหวะที่ไอ้ ท่านแล้วแม่งไอเนี่ยแล้วพี่แพรกระโดดจูงมาโคตรเท่เลย
เชี่ยเออว่ะในโคตรดี
เออ
แต่จริงๆคือพี่แพรจะกระโดดลงข้างล่างใช่ไหมล่ะที่รู้
เออใช่
<laughs>
แต่มันไม่ลงให้
เออใจนึงแบบเอ้ยจะโดดดีปะวะเอ้ยแต่มันเกี่ยวได้เอาวิ่งมากัน
ไอ้เหี้ยตอนไอ้ตี้วิ่งอ่ะแล้วมันมีเสียงปืนดังอ่ะแล้วตี้ก็วิ่งอีกแล้วมีเสียงปืน
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
ดังอ่ะกูรู้สึกว่าไอ้เหี้ย ตี้มันฆ่า ได้แล้วหรือเปล่าแบบว่าล่อให้มันโดนป้อมยิง
Welcome to our disciplinary process.
เปล่าพี่มันยิงตีนี่แหละป้อมหมา
<laughs>